พ่อแม่พี่น้องอัปเดตครับวันนี้ อัปเดต โอ้ย ฮ้อน ฮ้อนขนาดเลย แดด นี่ครับ กองเขา ยังไม่แล้วจ้ะยังปุ่นแหมน้อยหนึ่ง เออ น้าบ่หลายนะ แต่เข้าจัดหลาย อะสองคน ได้พอวิธีการขนครับ แล้วแน่วันนี้นะ สีแน่เม็ดแน่วันนี้ ได้กินแน่ สีเข้าเนาะเขาเนี่ยข้าวหลามเนาะ ข้าวหลามข้าวไหม นะครับมาพอกัน วิธีการคน แต่ก่อนกระปากันหาเปล่าทึดๆไอ้นี่ รถเข็นครับตีน้ำมันเปียง น้ำมันให้ไง นี่ครับ วิธีการส่วนคน ใส่รถเข็นเลย ได้หลายครับได้หลายแล้วก็บ่นักเลย นี่ เอากับกอกันด้วย นี่แหมวิธีหนึ่งมีแหมวิธีหนึ่ง นี่แหมวิธี <laughs> อันนี้ช่วยกันครับ ของป่อวันนี้อี ป่อเอาใส่ผ้า ใส่ผ้าแล้วก็ หลาก มัดแอวหลาก มันนักดี เอาตั้งเม็ดเข้าตั้งไหน บ่ฮื้อมันตกมันใหญ่หยักเข้านี่ โอ้ยังแหมหลายอยู่ มาได้กล่องไว้เตี่ย เดี๋ยวผมก็จะเก็บกล่องเก็บกล่องเก็บกล่อง มันก็จะคนกัน ช่วยกันซุกช่วยกันยู่ ครับ เม็ดเขา งามขนาดอะ เนาะ นักตะกุยตะไก่ ยังทีเลยนะครับเผาเขา นี่ครับ คนเลี้ยงเป็นก็จะได้หลาย คนเลี้ยงบ่เป็นก็ได้น้อยอย่างผมนี่เลี้ยงนี่กุ่นครับ ล่มลงเลย รุด รถเข็นกันหนึ่ง ใส่ได้เต็มที่ ประมาณ3หลาวครับ ถ้าแบกอ่ะ เขากับพยุกเนาะดัดแปลงเอา คนขนเข้านี่คนหลากเข้านี่โสดนะครับ ลูกกูบนมานะ <laughs> มาขึ้นมาน้ำแก้วเลยมาขนเข้าตัวค่ะ แรงกับแก้แอลแก้แอลแก้แอลมาเลย มาวันแรงแล้วมาแก้แอลกันก่อนเนาะแก้แอลเนาะแรง เบียร์สัก3 ขวด5 ขวดนี่ก็กำลังเหมาะนะเนาะ นี่ครับลากไปแล้ว เอาหำกองหนึ่ง หำกองหนึ่ง เก็บขึ้นเก็บขึ้น นี่ ใส่ ของห้องของภูมิปัญญาครับ ซึ่งสมัยใหม่สมัยเก่ารวมกัน นี่นะ นี่ครับปอกกำลังหลาก ลากไป ป้าใส่เข้าเหี่ยเข้าอย่างกระเก็บใส่ไปตัว นี่ ลากไปปูนครับกล่องเข้าปึ๊ล ไก่ ใกล้จะพอละนี่นะ มันไหลเดี๋ยวมันจะก้นมันจะโงนลง ใส่ตั้งแค่สำหรับพอแล้วเนี่ย ที่พูนเข้าดัง แดดกับห้อนไปห้อนไงวันนี้ ต่อไปผมก็จะดึงไว้นะเดี๋ยวนะ กำ เขา ต้องแยกคนเดียวครับถึงจะ เก็บใส่ตัวกันนี่เตี่ยมันหลงมือกัน มันจะแย่เฮ้อ เข้าเนี่ยมันก่นลงได้ มันจะบ่แน่นนี่นะ มันจะบ่หูวางมันนะซับวาง โอ้นปอหลากไปเพื่อนเก็บไปตัวต่าง อ้าวนี่ ใส่แหม2 อัน 2 ก้อน 2 เผา หมดครับหมดหมดหมด เดี๋ยวนี้แหมประมาณ3 รถเนาะละ3 รถกันแล้วละ นะครับไปนะครับตอนนี้นะ ลากนะครับ โอ้นักขนาดนัก โอ้หลงตังหลงตัง เดี๋ยวตะอี้กันนะครับ <laughs> ตังมันไก่ยากหน่อย